ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานให้ท่านผู้ชมชมนะคะ แต่ตอนนี้เรามาต้มเลือดก่อนค่ะ ใส่เลือดก็ต้องต้มนะคะ เดี๋ยวมันจะคาวนี่นะคะ ต้มให้เดือดให้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาแกงกันนะคะ นี่ค่ะก็คือ วัตถุดิบนะคะ ในการทำแกงเขียวหวาน มีซอสเห็ดหอม น้ำตาลทราย ซอสภูเขา แล้วก็ กะทิ เครื่องแกง ผัก มะเขือทั้งหลาย แล้วก็นี่ก็คือเลือด แล้วก็ไก่นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกะทิแล้วนะคะ เราก็ เอานี่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ก็คือพริกแกงนะคะ เดี๋ยวถ้าเดือดแล้วเราก็จะเอา ไก่ใส่ลงไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะนี่ค่ะ ไก่กับขาไก่นะคะ เราก็ใส่เลือดลงไปด้วยนะคะ เลือดนี่เราต้มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ซอสลงไปค่ะ นี่ก็คือ มะเขือนะคะ ตอนนี้เราใส่แค่มะเขือพวงอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็คนตั้งไว้สักพักก็ยกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ น่าทานมากค่ะ อันนี้แกงเขียวหวานสุกแล้วนะคะ เราก็จะเติมกะทิลงไปนิดนึงค่ะ หัวกะทิ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ สามารถยกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วค่ะ คราวนี้เราก็จะใส่อันสุดท้ายเลยค่ะ นี่ก็คือพริก กับใบมะกรูดนะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ น่าทานมาก หอม ลองไปทำกันดูนะคะ ค่ะ อันนี้เราตักขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ไว้คลิปหน้าจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ